สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งรายการทุกผู้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาเก็บถ่านนะครับมื้อนี้ยามมื้อแลงแลงๆเฮาก็สิมาเก็บถ่าน นะครับ เหตุผลที่มาเก็บตอนแลงก็คือมื้อวานนี้โดนต่อตอดนะครับถึกต่อตอดไป3ตัวต่อหัวเสือนะครับ ก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกไข่เลย มื้อนี้ก็เลยมา พอดีอาการดีขึ้นแล้วก็เลยมาสิมาเก็บถ่านนะครับมาเบิ่งคุณภาพของถ่านเตา ดินนะครับที่เฮาอบ นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ่านที่เฮาเผาไปแล้ว ก็สิมีปริมาณที่ได้ก็คือประมาณ12-13ถุงนะครับรอบนี้พอดีมันเป็นไม้ใหญ่วางยาก นะครับเฮาก็ตัดกระเกียนให้มันสั้นจักหน่อย เอามาสังเกตเบิ่งก้อนถ่านด้วยครับพี่น้อง ก้อนถ่านก็คือลักษณะก้อนถ่านเนี่ยเดี๋ยวนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับเฮายกออกมานี่ก็คือเป็นไม้นะครับเป็นไม้ที่เฮาเอาเข้า ท่อนทอใดก็ออกมาท่อนั้นนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นถ่านที่คุณภาพค่อนข้างจะดีนะครับคุณภาพดีดีมากตัวนี้ ก็คือเราสามารถที่จะยกออกมาได้ในรูปแบบเก่าที่เราเอาเข้าไปเลย นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะเป็นไม้บักขามนะครับไม้บักขามกับไม้สมม้อ นี่นะครับถ่ายมุมกว้างๆให้เบิ่ง นี่นะครับยกออกมาแล้วแบบนี้ละเราจัง เอามาเคาะแล้วก็เก็บใส่กระสอบนะครับเก็บไว้ ใส่งานนะครับ นี่คือ มันเป็นถ่านที่คุณภาพสูงนะครับ คือเว้าเรื่องเผาถ่านนี่ผมเคยเผาหลายรูปแบบนะครับที่เป็นถัง200ลิตรกับเผานะครับอยู่ในสวนเฮากับเผาคือกัน แต่ถัง200ลิตรนี่จะได้ถ่านประมาณถุงกว่าๆนะครับกระสอบกว่าๆนะครับกระสอบก็จะเป็นกระสอบพวกนี้นะครับ นี่ ถ้าเป็นถัง200ลิตร มันก็สิได้กระสอบกว่าๆแต่ว่าเผาใส่สามารถเผามื้อนี้เก็บมื้ออื่นนะครับประโยชน์ของมันก็คือมันเร็ว ข้อดีของมันนะครับ แล้วก็เผาเตาดินที่เป็นกองผีนะครับเผาเตากองผี ก็เคยเผานะครับ เตากองผีนี่มันจะมีข้อเสียอยู่ ก็คือมันได้ปริมาณถ่านหน่อยแล้วก็ถ่านเฮาสิเป็นก้อนน้อย นะครับเวลาไปเก็บมันก็เก็บยากจักหน่อย แต่ข้อดีของมันก็คือมันเฮ็ดง่ายนะครับไม้ที่ใส่เฮาก็กองอยู่หั่นเลย แต่เฮาเบิ่งคุณภาพของถ่านตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวที่เฮาเผาจากเตาอบเฮานี่ เตาอบนะครับเตาอบตัวนี้ปั้นมาโดนเลยครับ ปั้นมาโดนมันจะมีโค้งเหล็กที่เป็นไวเมดนะครับ ตัวนี้ที่เป็นเหล็กเส้นนะครับ พอดีเฮาเผาไปเรื่อยๆนี่ ไอ้ตัวดินเหนียวเนี่ยมันจะค่อยๆแตกค่อยๆพังไป นะครับ มันเป็นไวเมียด นะครับเฮาใส่แต่ว่าเฮาใส่ไปสองชั้น มันก็แตกไปฮอดเหล็กแล้วครับ แตกฮอดเหล็กแล้วมันก็หยุด เฮาเสริมขึ้นไปก็ ตอนนี้เตานี่มันสิหนาอยู่ประมาณ30เซนนะครับ เตานี่บอกเลยว่าหนา30เซนเผาจังได๋ก็ได้เผาอีกจักปีก็บ่ห่างครับถ้าเฮาเผาเรื่อยๆเฮาบ่ปล่อยให้ปลวกมันขึ้นหรือบ่ปล่อยให้โดนฝนสะโดนน้ำสะอิหยังนี่ เพราะว่าเตานี่เฮ็ดตั้งแต่สมัยที่เขาเกษตรทฤษฎีใหม่ตั้งแต่ปี42นะครับ จนมาฮอดซุมื้อนี้ นะครับยังใส่ เตาเก่าเผาคือเก่า หรือคือการออกแบบเตานี่แต่ก่อนนี่อาจจะบ่ทันมีโซเชียลบ่ทันมีหยังบ่ทันมีสื่อบ่ได้เบิ่ง YouTube ว่าการปั้นเตาปั้นหยังเป็นจั่งใดแต่ไปเรียนมาแล้วก็มาเฮ็ดนะครับ ที่นี่รูปแบบก็เลยมันจะมีโตจุดไฟอยู่ทางหน้านะครับ เฮาก็พัฒนามาเรื่อยๆตัวนี้นี่เป็นช่องที่เฮาเอาไม้เข้าไม้ออก นะครับแล้วก็เฮาจะมี มันก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเฮาใส่แผ่นเหล็ก เวลาเฮาเผานี่เฮาจะเอาแผ่นเหล็กปิดเลยมันจะบ่ได้เปลืองดินเหนียว นะครับแผ่นเหล็กก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวที่เฮาห้องถ่านอยู่นี่แผ่นเหล็กนี่หนา6มิลนะครับ แผ่นเหล็กหนา6มิลคือให้หมู่ที่อยู่โรงกลึงเพิ่นเฮ็ดให้ เฮ็ดช่องสามารถที่ยกมาปิดได้นะครับตัวนี้มันสิสะดวกสบาย และก็เวลาจุดแต่เก่าเนี่ยเฮาจะไปจุดหม่องปล่องจุดไฟนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ ก็คือเอาไม้เข้าไปแล้วจุดทางนี้เลยนะครับสร้างการเผาไหม้ทางในเลยมันจะง่ายนะครับ30นาที สามารถปิดได้เลย นะครับ คือจุดเนี่ยบ่ได้ใส่ฟืนหน้าเตานะครับแค่เฮาก่อไฟธรรมดาก่อไว้นี่แหละแล้วเฮาก็ยกแผ่นเหล็กปิดไปเลย นะครับ บัดนี้มาเบิ่งคุณภาพของถ่าน นะครับอันนี้มันจะเป็นไม้ท่อนมันใหญ่แล้วไม้มันใหญ่แล้วเฮาตัดท่อนสั้น เฮาก็จะเอามาเวลายกเนี่ยถ้าเฮาเฮ็ดเบาๆนะครับยกเบาๆออกมามาวางไว้มันก็จะเป็นท่อนคือเก่า นะครับพวกนี้ เวลาเฮาใส่กระสอบเฮาก็ ค่อยๆทุบค่อยๆแกะเอานะครับ นี่แหละมันจะเป็นข้อดีของ การเผาถ่านแบบเตาอบ นะครับเตาอบเนี่ยมันจะบ่เป็นเถ้า เฮาสิบ่เสียไม้โดยเปล่าประโยชน์เลยนะครับแล้วก็เฮาสามารถที่สิเก็บน้ำส้มควันไม้โดยปกติเฮาก็เก็บอยู่แล้วนะครับ รอบหนึ่งเฮาก็สิเก็บอยู่เฮาบ่ได้เอาเต็มที่เฮาก็สิได้อยู่ประมาณ13-14ลิตรนะครับเก็บไว้ใช้งานในการ เฮ็ดเกษตรของเฮาไว้ไล่แมลงไว้ถ้าใช้ประโยชน์นะครับเอาไว้แบ่งปันให้หมู่นำ นี่แหละครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่ง เรื่องแค่นี้นะครับเรื่องแค่เรื่องของ เตาเผาถ่านที่เฮาใช้อยู่ประจำนะครับ เดี๋ยวนี้ไม้ก็หลายแล้วล่ะ เดี๋ยวผมก็สิเอาชุดนี้ออก แล้วก็สิเอาชุดใหม่มาใส่ เพราะว่ามันมีสวนที่เฮาปลูกเป็นสวนป่า แล้วก็ใส่กฐินเทพาเป็นไม้นำร่องนะครับ ไอ้ตัวใดต้นงามต้นนั้นเฮาก็เอาไปเฮ็ดใช้ประโยชน์แนวอื่น ต้นใดบ่งามเฮาก็สิเอามาเผาถ่านนะครับ หลายครับ แล้วก็เวลาแต่งสวนม่วงในสวนเฮา เฮาก็สิเอามาคือกัน เผาถ่านนะครับ นี่คือเหตุผลที่เฮาต้องจำเป็นต้องมีเตานะครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดป่าเฮ็ดสวนต้นไม้ ไม้ยืนต้นหลายๆ นะ ควรจะเฮ็ดนะครับ เผารอบละ 10 20 ถุงก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ มันเฮ็ดง่าย มันได้เร็วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีนะครับ